เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ช่วงแห่งความรู้
ครับ
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจารย์เก่งอยู่กับเรา และอาจารย์เก่งก็ให้ความรู้เรื่องประเด็นก็คือการซื้อรถจักรยานยนต์ให้
ครับ ครับ
เหมาะสมกับคุณ แล้วก็การซื้อรถจักรยานยนต์ให้มีความคุ้มค่าอย่างไร
ใช่
นะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตอาจารย์เก่งแนะนำรถจักรยานยนต์
ครับผม
Yamaha ที่ต่ำกว่า ห้าร้อย ซีซี
อ่า
ที่ถูกระบุเรื่องของการรับประกัน
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพูดในภาพกว้างก่อนครับสำหรับรถจักรยานยนต์ที่เราเรียกในตลาดบ้านเราว่ากลุ่มรถเล็กเนี่ย
อืมครับ
ทางบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์เราจำแนกที่ ซี ซี ต่ำกว่า ห้าร้อย ไว้ เพราะฉะนั้นก็ขอพูดแยกเป็นกลุ่มตามเลเวลของ
อืม
ซี ซี แล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับกลุ่มแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ซี ซี ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่แค่เพียงหนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่น
คือ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย
อืม
นะครับผม
รุ่นนี้รุ่น
ค่อนข้างคลาสสิก
เก่าเก่า
คลาสสิกคลาสสิกวินเทจหน่อย
ฮ่าเก่าเก่าอันนี้
จริงๆต้องมาต้องเรียกว่ามาตั้งแต่ยุคประมาณ
อันนี้เรามี
เจ็ดสิบ
ใช่
อันนี้เรามี เอส อาร์ สี่ร้อย แล้วก็เป็นรุ่นที่มี number ด้วยนะ
อ
ครับอ่า
ืม
คลาสสิกคลาสสิก
แล้วก็สำหรับในเลเวลที่ต่ำลงมานะครับก็คือเราจะแยกเป็นกลุ่มที่เรียกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สี่ร้อย ซีซี
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยโดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราก็จะมีแค่รถในกลุ่มของซีรีส์สามร้อย
อืมครับ
เริ่มต้นจากตัวท็อปณปัจจุบันเลยที่ลูกค้าให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ Yamaha X-Max โดยเฉพาะรุ่น X-Max เอส พีเพิ่งเปิดตัวเมื่อมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
เอสพี ใช่
นี่ไงเมื่อตอนต้นปีนี่ไงที่
ที่เราไปดูกันมา
ใช่
เราพาคุณผู้ชมไปดูสีสวยด้วย
ครับ
อ่
ใช่ครับ
ผมแถมมาพร้อมกับช็อคอัพหลัง
า
Öhlins
อ่าอันนี้มีมาให้กับรถเต็มๆเลย
ใช่ ใช่
ครับผมก็คือถือว่าเป็นตัวพิเศษที่ทาง Yamaha เราก็ทำเพื่อตอบสนองก็พบว่าลูกค้าหลายๆท่านก็นิยมชมชอบในการใช้ช็อคอัพแต่งรุ่นนี้ยี่ห้อ
อืม
ก็คืนกำไร
นี้
ใช่ครับ
ให้กับคุณผู้ใช้รถไป
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ใน rate สามร้อย ซีซี เราก็จะมีในตระกูลที่ค่อนข้างออกแนวสปอร์ตอีกสองตัวนะครับก็คือ
อืม
อาร์ สาม
อาสาม
อ่าตัวนี้
รุ่นรุ่นยอดนิยม
อืม
ใช่ก็คือถือว่าเป็น
สปอร์ตไฮโซ
R Series เป็น Sport Racing
ครับ อ่าครับ
ที่ถอดแบบมาจากสนามแข่ง
อ่า
อ่า
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นซีรีส์เดียวกันเป็น เอ็ม ที ศูนย์ สาม Master of Torque เป็น Naked Sport
เอ็ม ที ศูนย์สาม อ่า ครับ
ครับผมก็ทั้งสามรุ่นนี้ก็จะเป็นในกลุ่ม สามร้อย ซีซี ซึ่งเราเรียกว่าอยู่ในกลุ่ม สองร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย
สี่ร้อยอ่า
อ่า ที่เราจะเห็นอยู่ในตลาดของบ้านเรา
ครับ
ข้อแตกต่างก็มีแค่ X-Max ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยสายพานอัตโนมัติ
อืม automatic
เป็น automatic
ส่วน เอ็ม ที แล้วก็ R จะขับเคลื่อนด้วยเกียร์
แล้วระบบโซ่
ส่งผ่านกำลังด้วยโซ่ใช่ครับ
ภาษาพวกเราเรียกก็คือรถเกียร์
ใช่รถ
อ่า
อ่า
เกียร์
ครับผม คราวนี้ในตัวที่ต่ำลงมาจากนั้นก็คือเรียกว่าตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ลงมา
อืม
นะครับผมเราก็จะเห็น ค่อนข้างอ่าเขาเรียกอะไร
ภาพกว้างเลยทีนี้
ภาพกว้างเยอะมากอ่าเราเริ่มจาก เครื่องใหญ่สุดในกลุ่มนี้ก่อน
อ่าครับ
นะครับผมก็คือกลุ่มของเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เรามีตั้งแต่ อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม และอาร์
อ่า
หนึ่งห้า เอ็ม Connected เอ
M Connected
บี เอส
อันนี้ก็เพิ่ง
คู่นี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อมอเตอร์โชว์เช่นเดียวกัน
อ่ามอเตอร์โชว์
ใช่
ครับผม
เช่นกันที่เราพาคุณผู้ชมไปดูกัน
อันนี้ผมได้
อ่า
อ่า
ไปทดสอบมาแล้วด้วย
อ่าอันนี้ลงสนามกันมาเรียบร้อย
แล้วก็ในซีรีส์ที่คล้ายกับตระกูลสามร้อยเราก็จะมี เอ็ม ที หนึ่งห้า
อ่า
อ่าครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็น Master of Torque น้องเล็ก
อ่า
อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวสีใหม่ไปเมื่อเร็วๆนี้ด้วย
เมื่อเร็วๆนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบแนวสไตล์ค่อนข้างสปอร์ตคลาสสิกที่เราเรียกว่าเป็นสปอร์ตวินเทจ
อ่า
ค่ะ
ก็คือมี เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า
เอ็กซ์ เอสอาร์ หนึ่งห้าห้า ก็จะมีตัว Limited ล่าสุดด้วยของที่เป็นของแต่งของซูท
คุณ
custom ที่เป็น Limited มี Number
อืมคุณ
Run Number
คุณเกตช่ำชอง
ใช่ครับถ้าเกิดรถเล็กนี่ผมช่ำชองผมมีแทบทุกรุ่น
อ่า อ่า
นี่
แฟนพันธุ์แท้
โอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่า
ครับ
อ่า
แล้วก็สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เราอาจจะเห็นในท้องถนนน้อยหน่อย แต่บอกเลยว่าความแรงไม่เป็นรองใคร
อ่า
อืม
ถือว่าเป็น sport moped Exciter หนึ่งห้าห้า
อ่า
King of Street
ไอ
อ้
โอ้โห
ื
น่ารักจริงๆ
อย่าพึ่งนะครับ
มสุดไหมสุดไหมอ่า
ผมว่ายังผมว่าก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรามองข้ามไม่ได้
เจ้าแห่งท้องถนน อะไร
สำหรับสายป่าครับอาจารย์
ครับผม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้าครับ
อ่าตัวนี้เลย
ตัวนี้ก็จะเป็น
รุ่นนี้เก็ตก็ถนัด
นี่ตัวนี้ผมถนัดเลย
เป็นออฟโรดเป็น Enduro ที่ใช้งานในพื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดารได้
ใช่ครับ อ่าครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นในตระกูลที่เรียกว่า หนึ่งห้าห้า รถเกียร์
ค่ะ
อ่าครับ
ก็มีทั้ง Enduro Sport
อืม
Naked Sport
อืม
Classic รวมไปถึงตัวที่เรียกว่าเป็นอะไรนะ
อืม
Moped
หนึ่งห้าห้านี่ถือว่า
อืม
Yamaha จองเกือบทุก channel เลยนะ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมแล้วเป็นรถที่ขายดีด้วย
ยังไม่จบนะครับ
โอ้โหยังมีอีก
อืม
ยังขาดในกลุ่มของ
อ่า
automatic
อื
automatic ก็ไม่ธรรมดา
ม
อ่า
อ่า
เรามี เอ็น แม็กซ์
N-Max
ซึ่งณวันนี้เป็น เอ็น แม็กซ์ Connected เรียบร้อยแล้ว
อื
ว้
อืม
มมี Y Connect ด้วย
าวเป็นไงล่ะมี My Connect ด้วย
ใช่ครับ และถ้าชอบแนวกึ่งสปอร์ตเรามี
เทปต่อไปเราจะได้ดูกัน อืม
Yamaha Aerox
Aerox นี่ก็ไม่ธรรมดาห้านาทีบนท้องถนนคุณเห็นกี่คัน
เพียบไปอย่างนั้นต้องมีห้าคันอ่ะ
ไม่ใช่ห้านาทีด้วย
ใช่
ใช้คำว่าหนึ่งนาทีได้
ใช่
นะ Aerox นี่พูดได้ง่ายว่าครองถนนเหมือนกัน
ก็คือถือว่า
ครับ
อ่า
เป็น เรือธงยอดนิยมในกลุ่มนี้นะครับผมใช่
ใช่ไหมอ่า
นอกจากนั้นรองลงมาก็จะเป็นรถเล็กอ่าทั่วไป
แล้วก็ ทั่วไปทั่วไป
อ่าซึ่ง
ที่ใช้งานบ้านทั่วไป
กลุ่มนี้เราจะมี เป็น automatic เป็นหลัก
อืมครับ
อย่างเช่นตัว Grand Filano Hybrid
อื
รุ่นนี้ขายดีมาก
ม ขายดีครับมีแต่คนถามหา
ขายดีมาก แล้วขอโทษสีไม่ธรรมดาเปลี่ยนแต่ละรุ่นละรุ่นนี้อยู่วบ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 เป็น
ใช
โดน่ใจแน่นอนครับ
ที่ครองใจของวัยรุ่นแน่นอนนะคะ
นอกจาก Grand Filano Hybrid ที่เห็นนะครับ เราก็ยังจะมีตัวทั่วไปเช่น Cubix
อืม
อืม
อ่า
คิวบิกก็ไม่ธรรมดา
อืม
รวมถึงแม้กระทั่งรถเล็กที่เราอาจจะมองว่าเป็นรถจ่ายตลาดก็คือ Yamaha Finn ที่ทำยอดขายได้สูงเช่นเดียวกัน
โอ้โห
นะไม่ไม่ไม่ฟินนะครับ
โอ้
แต่แต่ยอดขายไม่ฟินนะครับ
ไม่ ไม่พูดเยอะเจ็บคอพี่ปีนี้ผมออกไปสองคันแล้วอ่ะ
ยอด ยอดขายนี่บอกได้เลยว่าถล่มทลายค่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เวลาไม่พอจริงๆสัปดาห์หน้าเรามาไล่รถกันอีกทีหนึ่งที่รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี
ได้ครับยินดีครับ
ครับ
นะนะนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ
ครับ
ศูนย์ Yamaha Premium service ศรีนครินทร์นะคะรถ
พรีเมียมสี ครับ
ต่ำกว่า สี่ร้อยซีซี
ครับ
เข้ามาเลยค่ะที่นี่ยินดีให้บริการทางด้านงานบริการ รถจักรยานยนต์
ครับ
ของ Yamaha บอกได้เลยว่าสะดวกสบายที่สุด
ครับ
อยู่ที่ศรีนครินทร์นี่เองนะคะเอาละค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่สัปดาห์หน้ามาพบกับอาจารย์เก่งกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเป้นะครับ ขับโรบินฮูดนะครับ ที่เลือกใช้ Yamaha Finn นะครับ เพราะว่า มันประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับผม คือศูนย์บริการครับอะไหล่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยครับ Yamaha นะครับกล้ารับประกันฟิน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยครับ Yamaha Finn รับประกัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางฟินมากเลยครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน